สวัสดีครับในวันนี้ผมจะมาแกะการ์ดแคมปัสนะ นี่เขียนว่าแคมปัส เอ่อ อะไรไม่รู้การ์ดพลัง นี่จะเป็นตัว rare น่าจะเป็นตัว rare นี่น่าจะเป็นเขาเขียนว่าตัวพิเศษ น่าจะตัว rare นี่ก็แบทแมน อะไรเงี้ย ด้านหลังก็จะเขียนว่า ห้ามปาห้ามเล่นเพื่อการพนัน มันก็อยู่แล้วนะ ห้ามเด็กศูนย์ถึงหนึ่งขวบเล่น ไม่งั้นเขาจะเชรกมันได้ หรือเอาไปตัดมันได้ วิธีเล่นมีแค่สะสมให้ครบหนึ่งร้อยแบบ ก็นู่นนี่นั่น นะ วิธีแกะก็ประมาณนี้เลย มาแกะกันเลย ผมเอามาหกอันนะ นี่คืออะไรมาดูกัน เอ้ย ตัวอะไรหรือเปล่า เดี๋ยววางให้เป็นที่ก่อนดีกว่า นี่ มาอีกอันหนึ่งเลย เห็น ที่โรงเรียนผมเห็นเขาได้อควาแมน แล้วเขาก็หุยหุยกัน น่าจะเป็นตัวอะไร แกะยากจัง มาดูกันเลย เฮ้ย อควาแมน เราได้อควาแมน ตัวนี้เรหรือเปล่า ไม่น่าใช่ตัวเร แกะอีกกันกันเลย ถ้าตัดโดนกระดาษแล้วเป็นตัวเรนี่ผมจะร้องเลย ข้อมูลเต็มหรืออะไรสักอย่าง นี่ไม่ใช่ตัวแบ็กแมนใน background ตรงนี้ แต่ว่าใช่ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวเรไหมอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แกะอันต่อไปเลยครับ พี่น้อง มาแกะกันเลย ข้อมูลเต็มอีกแล้วนะ มาดูกันเลยว่ามันคืออะไร มาลุ้นพร้อมๆกัน เอ้ย ซ้ำซ้ำซ้ำ เลขสิบ อันนี้ก็เลขสิบ ต่อเลยเมื่อกี้ ข้อมูลเต็มอีกแล้ว ได้แบทแมนอีกแล้วนะ ดูอันสุดท้ายกันดีกว่า นี่ผมแกะด้วยมือเพลียวๆอีกแล้ว Black Manta อะไรเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็แกะเสร็จแล้วนะ ได้มา ไม่ซ้ำกันเลยนอกจากแบ็คแมน บ๊ายบาย